สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แก้วจะมาสอนอ่าตีตาราง ลายอ่า ลายสอนสามแถวนะคะ ที่แม่แก้วสอนไปคลิปที่แล้วนะคะ นี่นะคะเขาเรียกลายสอนสามแถวนะคะ อ่านี่นะคะ ลายนี้เนาะจำนวนอ่าความยาวของช่องร้อยหกช่องนะคะ ขอบเนี่ยเราจะใช้สิบสองก็ได้สิบสามก็ได้ แต่วันนี้แม่แก้วจะใช้สิบสองเซนติเมตรนะคะ เวลาเราวัดเราก็วัดจากขอบตรงนี้นะคะ นี่นะคะ อ่าแม่แก้วก็จะวัดจากขอบตรงนี้เลยนะคะ ขอบขอบตรงนี้เลยนะคะ อ่าสิบสองทีเนี้ยสิบสองทีนี้เราจะเย็บเราจะเย็บตามลายผ้า มันไม่ได้ขนาดสิบสองแล้วมันไม่ตรงล็อกตรงนี้ใช่ไหมคะแม่แก้วค่อยเย็บมาให้มันตรงล็อก ก็จะสิบสองนิดๆสิบสองครึ่งสิบสามอย่างนี้นะคะ บวกลบกันได้ ศูนย์จุดห้า นะคะ จะขาดก็ได้ ศูนย์จุดห้า จะเกินก็ได้ ศูนย์จุดห้า นะคะ นี่นะคะ มันก็จะตรงล็อกตรงนี้พอดีนะคะ ทีนี้เวลาเราขีดลายอะค่ะ เราจะขีดอ่าถ้าเราเย็บตามลายผ้านี้นะคะ เราต้องขีดตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงขึ้นไปอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยตรงขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่แก้มันขีดไว้ตรงอย่างนี้นะคะ เนี่ยขีด เราจะขีดตรงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ ทีนี้ลายนอน ลายนอนเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ เราก็จะขีดตรงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เรา เราจุด mark ไว้ก่อนก็ได้นะคะ นี่ เราจะจุด mark ไว้ก่อน เพื่อเราจะได้แบบตรงนะคะ เหมือนแม่แก้วเนาะ นี่นะคะ จุด mark แล้วก็ไม้บรรทัดทาบนะคะ ตรงรอยที่เราจุดแล้วก็ขีดลากยาวเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า แนวนอน ไปจนสุดนะคะ แนวตั้งก็ไปจนสุดนะคะ ทีนี้เราไม่ต้อง เราไม่ต้องอ่าตีตารางนะคะ เราเริ่มเย็บกันได้เลยนะคะ ลายสอนสามแถวเราจะใช้แปดช่องใช่ไหมคะ อ่า เราก็เริ่ม เราก็เริ่มทำ อ่า ช่องที่หนึ่งนะคะ อันนี้มาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า นี่นะคะ มุมนี้ มุม มุมนี้เป็นมุมนี้ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มุมนี้เป็นมุมนี้นะคะ มุมข้างบนก็คืออันนี้ อันนี้ไปอย่างนี้นะคะ จะเป็นจุดตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็กรีดขึ้นไปจนสุด นี่นะคะ อ่า ทีนี้จะเป็นสอน สอนอย่างนี้ สอนอย่างนี้นะคะ สอนความหน้าลงอย่างนี้ อ่า แต่เราจะไม่ได้เอาตรงนี้แล้วนะคะ เราจะไม่ได้เอาตรงอย่างนี้ มันจะ มันจะ มันจะบรรจบกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราต้องเอาเส้นนี้นะคะ นี่นะคะ เส้นนี้ เส้นนี้มาอย่างนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะคะ ถ้านี้มานี่ก็นี้ต้องมาอย่างนี้ จึ๊บจึ๊บ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ผิดนะคะ แม่แก้วเขียนผิด อ่า อันนี้เราจะเอาตรงนี้นะคะ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นเส้นเดียวเราจะเอาแบบนี้ นี่นะคะ จะเป็นตารางอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นลายสอน มัน มัน มันจะสลับกันนะคะ นี่นะคะ เอาจุดนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ ขึ้นไปหาสามเหลี่ยม แล้วก็ลงมาหาสามเหลี่ยมนะคะ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ แม่แก้วเอาจุดตรงนี้นะคะ ขึ้นมาหาสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ลงมาหาตรงนี้นะคะ นี่นะคะ งงไหม นี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้นะคะ อืม นี่นะคะ นี่ อืม ทีนี้ อ่า สามเหลี่ยมอันถัดไป แล้วก็ทำเหมือนกันนะคะ สามเหลี่ยมอันถัดไปแล้วก็ทำเหมือนกัน เดี๋ยวแม่แก้วขอดูละ อ่า แต่ว่า มันจะไม่ มันจะสลับกัน ถ้าเราทำเป็นแบบนี้ อันถัดไปเราก็ต้องทำเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะสลับกันนะคะ แต่มันจะทำยากกว่าลายพิกุล ถ้าแนะนำให้ทำลายดอกพิกุลอ่ะ มันจะง่าย มันจะมีช่องของมันเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะสลับกัน อืม นะคะ นี่นะคะ อ่ะ อันถัดไป ถ้า ถ้า ถ้าเราทำเป็นอย่างนี้ อันนี้ อัน อันถัดมาก็ต้องเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ สลับไปเรื่อยๆนะคะ นี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แม่แก้วก็จะทำตรงนี้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาหาตรงนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้นะคะ อืม นี่นะคะ ไม่ค่อยชัด อืม อืม ก็จะเป็นสอนสามแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเย็บให้ดูนะคะ อ่า ทีนี้เป็นสอนหนึ่งสองสามแล้วอันนี้ลายขัด ขัดแล้วก็จะทำมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อ่า ตรงกลาง เราเว้นไว้แล้วก็นับดอกไปเลย หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ เรานับดอกไปเราจะหันหน้าเข้าหากัน อ่า แล้ว อย่างนี้นะคะ เราเว้นไว้หนึ่งดอกนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็เก่งนะคะ อืม อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็หันหน้าเข้าหากันเหมือนกัน เว้นไว้หนึ่งดอกนะคะ แนะนำอ่ะ ถ้าเริ่มใหม่ให้ทำลายดอกพิกุลนะคะ ลายเนี้ยมันจะงงนิดนึง อุ้ย เห็นไหมแม่แก้วยังงงเลยนะคะ ต้องมาอย่างนี้ นี่นะคะ อันนี้ผิดนะคะ ถ้าใครยังไม่คล่องแนะนำลายดอกพิกุลนะคะ เราก็จะงงๆนิดนึง แต่ถ้าเราเย็บบ่อยๆก็จะไม่งงนะคะ นี่แม่แก้วไม่ค่อยได้เย็บ แต่ว่ารู้ว่าว่ามันตีตารางแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มองเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นสอนสามแถว อ่า เดี๋ยวเรามาลองเย็บกันนะคะ แม่แก้วจะเย็บให้ดูนะคะ อ่า เวลาเราทำเสร็จ เราตีตารางเสร็จ แล้วก็ประกบอย่างที่แม่แก้วสอนบอกหลายคลิปแล้วใช่ไหมคะ ประกบก็คือการเนาให้ช่องมันตรงกัน ตรงกันเสร็จแล้วก็ไปเย็บจักรนะคะ หรือจะเย็บมือก็ได้นะคะ อ่า วิธีการเย็บก็เราก็เย็บปกตินี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเราเย็บตรงนี้ก่อนนะคะ แม่แก้วไม่ถนัดสักครู่นะคะ แล้วก็เย็บมุมนี้ชนมุมนี้ นี่นะคะ มีการเย็บ เย็บมุมนี้นะคะ ชนมุมนี้ เห็นไหมคะ เย็บมุมชนมุมนะคะ เราไม่ต้องดูตารางที่เราตีก็ได้นะคะ แม่แก้ว เย็บแบบผูกไม่เป็นนะคะ นี่นะคะ ช่องต่อไปแล้วก็เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะอยู่ตรง เป็นหลุมๆพอดีนะคะ แล้วก็เย็บ จับกี่ขึ้นมา นะคะ แต่ไม่แนะนำให้มือใหม่หัดทำแบบนี้นะคะ มันจะแบบ มันจะงงๆนิดนึง ให้ตีตารางดีกว่านะคะ ตีตารางก็ ก็ไม่นานนะคะ แต่ว่าถ้าเรา ถ้าเรายังไม่เก่งอะค่ะ เราตีตารางก่อนนะคะ ถ้าเราคล่องแล้ว เราเย็บคล่องแล้ว รู้จักว่าเออต้องทำแบบนี้ ลายนี้แล้วอะค่ะ ต้องเออ ต้องมา ถ้ามาเย็บแบบนี้มันต้องหันไปอย่างนี้ เราก็ค่อยมาเย็บ แบบนี้เนาะ นะคะ เย็บให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะ ทำ เดี๋ยวลายสอนอีกสักครู่นะคะ ก็เย็บไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ก็ ทีนี้ไปเป็นลายสอนนะคะ พรุ่งนี้แม่แก้วจะสอน อ่า ทำทูโทนหัวใจนะคะ ทูโทนหัวใจลายดอกแก้วเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นลายสอนอันนี้นะคะ เราก็จะเย็บตรงกลาง สะกิดมานิดนึงนะคะ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ลงตรงกลางตรงนี้นะคะ จับกีบไว้ แทงซ้ำรูเดิมนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าใครผูกเป็นก็แนะนำผูกนะคะ อันต่อไปก็ สะกิดตรงกลาง ก็จะเป็นลายดอกเล็กๆนะคะ ตรงนี้ เก็บให้ดูเนาะ อันนี้รัดคิวมาแบบซ้อนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ก็จะดอกเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แนะนำให้ตีตารางช่อง หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะคะ ดอกก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะสวยขึ้นมาหน่อย ถ้าไม่เอาอ่ะ ถ้าไม่เอาขนาดครึ่ง ครึ่งนิ้วเหมือนแม่แก้วก็เอาขนาด อ่า หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ ถ้าขนาดนี้มันจะดอกเล็กนิดนึง ครึ่ง ครึ่งนิ้วเนี้ยค่ะ มันจะ รอนมันจะเล็ก จะยัดยาก เนาะ นี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ แถวถัดไปเราก็ทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วไม่ได้ตัดได้นะคะแม่แก้วทำให้ดูเลยเนาะ นี่เย็บเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ นี่ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เริ่มสวยละ นี่นะคะ เย็บเป็ด ถ้าวิธีแบบผูกอะค่ะ ดอกมันจะฟู ดอกมันจะไม่ฟีบ ไม่รีบแบบนี้นะคะ ดอกมันจะฟูมาก อ่า นี่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ถ้าถ้าเราเย็บเสร็จก็จะสวยเรียงเรียงตัวสวยนะคะ อันนี้สำหรับคนเก่งแล้วนะคะ ไม่แค่ว่านะคะ เพราะว่าถ้ายังไม่เก่งก็จะงงๆนิดนึง ถ้ายังไม่เข้าใจเรื่องหมอนฟักทองก็จะงงๆนิดนึง แนะนำอย่าเพิ่งหัด อย่า อย่า อย่าเพิ่งทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะงงนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ด้านที่ถูก ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้คือที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้คือลายสอนสามแถวนะคะ ดอกมันก็จะเล็กๆอย่างนี้นะคะ ดอกก็จะไม่ใหญ่ ดอกก็จะเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ อันนี้ดอก รู้สึกว่าดอกจะเล็กกว่า อันนี้ดอกเล็กกว่านี้อีกนะคะ แนะนำเป็น หนึ่งจุดห้า เซนเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าตามลายผ้ามันก็จะไม่ค่อยสวย ถ้าตามลายเย็บ เย็บตามลายผ้า ดอกมันก็จะเล็กๆอย่างนี้เองอะค่ะ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้ว ไปหัดทำดูนะคะ ก็แรกๆก็อย่าเพิ่งหัดเป็นใบๆนะคะ หัดเป็นเศษๆก่อนเนาะ นี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ คลิปนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เอาช่อง อ่า ร้อยสิบเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าดอกมันเล็ก ร้อยสิบ ร้อยสิบสองเลยก็ได้นะคะ เพราะ เพราะดอกมันเล็กนะคะ ขอบก็สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้จะได้หมอนสิบสี่นิ้วนะคะ ความกว้างของหน้าผ้าเนี่ยจะได้หมอนสองลูก ความยาวของอ่าผ้าเนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมตร หรือ หนึ่งจุดห้า เมตร ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร ประมาณนี้นะคะอ่าไม่เกินนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เมตร คิดว่าไม่เกิน หนึ่งจุดสี่ ก็เวลาซื้อผ้ามาก็ซื้อผ้าเมตรครึ่งมาเลยนะคะ เผื่อทำกระดุมด้วยนะคะ คลิปนี้อะไร ถ้ามีใครสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่แก้วก็จะทยอยลงคลิปให้นะคะ ก็จะเริ่มมีออเดอร์แล้วเนาะ หมดโควิดก็จะลงคลิปให้เรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ